สวัสดีครับสวัสดีนะครับทักทาย มิตรรักแฟนเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ อ่ะวันนี้นะครับร้านแม็กนัมซาวด์นะครับ บรรยากาศ วันนี้ก็ฝนตกเรียนดินทั้งวันนะครับเพิ่งหยุดไปเมื่อสักครู่นะครับ ครับร้านตั้งนะครับอยู่ที่นะครับพี่น้องดูนะครับ นี่เลยนะฮะ บ้านอะไรนะครับพี่น้องเคยได้ยินไหมครับบ้านอะไรนะครับตำบลตะกูกนะครับ อำเภอขวาวศรีนครินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่บ้านผมก็ตั้งอยู่ ร้านก็ตั้งอยู่ตรงข้ามบ้านผู้ใหญ่บ้านเลยนะครับ อ่ะมีหน้าร้านจริงครับไม่ต้องกลัวครับพี่น้องนะ ไม่ต้องกลัวว่าซื้อของไม่ได้ของนะนะครับโอนเงินเท่านั้นครับผมไม่มีเก็บปลายทางนะนะครับโอนเงินเท่านั้นครับก็ส่งของให้นะครับผมก็มีค่าส่งบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับตาม น้ำหนัก น้ำหนักของนะครับแล้วก็ร้านก็รับซื้อเครื่องเสียงนะครับรับซื้อผมรับซื้อทั่วประเทศนะครับพี่น้องท่านใดอยากขายนะครับช่วงนี้นี่ช่วงนี้คนคนขายเยอะนะครับก็เห็นในกลุ่มลงขายกันเยอะอยู่นะครับ ก็ท่านใดอยากขายก็ติดต่อเข้ามาครับผมไปรับถึงที่นะครับไปรับถึงที่ แต่ขออ่าเป็นแบบยกชุดนะครับพี่น้องเป็นแบบยกชุดนะครับก็ ตกลงราคากันได้ก็ผมไปรับเลยนะครับผมอ่ะ มาดูตัวแรกครับเอามาเลยนะ สายสัญญาณนะครับตัวนี้นะครับอ่ะพี่น้องดูใกล้ๆหน่อย นี่นะครับ ตัวนี้เป็นสายอย่างดีนะครับเป็นแอมฟินอนนะครับสายแอมฟินอนนะครับหัวลีดนะครับหัวลีดนะครับ นะครับหัวลีดก็ความยาวประมาณ เกือบเมตรนะครับความยาวต่อเส้นนะ ประมาณแปดสิบเมตรโอ้แปดสิบเส้นนะครับแปดสิบเส้นเก้าสิบเส้นประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับ มีอยู่สี่เส้นนะครับสี่เส้นนะครับขาย สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาท อ่ะต้องการอ่ะ สายสัญญาณเสียงดีๆก็จัดเลยครับผมการันตีว่า อ่ะคุณภาพแน่นอนนะครับแอมฟินอนนะครับของแอมฟินอนนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทสี่เส้นนะครับ เอา สายพ่วงลำโพงนะครับสายพ่วงลำโพงนะครับตัวนี้เป็น Connect นะครับนี่ Connect เป็นสายลำโพงแท้ครับพี่น้องครับ Connect นะครับ Pro สองจุดห้า นะครับนี่ speaker นะครับนี่ สองเส้นนะครับมีสองเส้นนะครับความยาวอยู่ประมาณเม็ด เม็ดหน่อยๆนะ เอาไว้พ่วงลำโพงครับพี่น้องนะครับ พร้อมหัวใช้งานได้เลยนะครับนี่อย่างดีนะครับ เสียงดีครับสาย อ๋อสองเส้นนี้ขายสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สองร้อย ห้าสิบบาทนะครับ สายลำโพงอีก ชุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ อ๋อเป็นของไดนาคอมนะครับไดนาคอมนะครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับสายลำโพงแท้นะครับพี่น้องครับ นะ speaker นะครับนี่ ตัวนี้เป็นเบอร์สองนะครับเบอร์สองนะครับแต่ว่าสองนี่ ไซส์เต็มนะครับไซส์ สายข้างในนี่ทองแดงเต็มนะครับก็เสียงดีครับเสียงดีนะครับการันตีครับนี่ สายสีเทาแบบนี้นะครับข้างในก็สวยนะครับ พร้อมหัวใช้งานนะครับพี่น้องนะครับ อ๋อมีสองม้วนนะครับสองม้วน ม้วนหนึ่งยาวสิบเมตรนะครับ ยาวม้วนละสิบเมตรนะครับขายขายขอขายเป็นคู่นะครับนี่ กล่องนี้ สองม้วนนะครับสองม้วนขายอ่า เป็นสายลำโพงแท้ขออ่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะ ขอเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับสองม้วนนี้นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้องสิบเมตรนะครับยาวสิบเมตร ม้วนละสิบเมตรเส้นละสิบเมตรนะครับ มาดูไม้นะครับไม้ลอยโอ้ไม้ไม้สายครับพี่น้องโอ้ นี่ตัวนี้ของดีครับนี่ ชัวแท้มหาจักรนะ ชัวแท้มหาจักรครับ สภาพอาจจะดูแบบเหมือนผ่านสงครามโลกมาเนาะ แต่ว่ายังคงคุณภาพเสียงที่แบบหืม สุดยอดครับพี่น้องครับ เสียงนี่สุดยอดนะครับใสกิ๊กเลยครับพี่น้องนะครับ ภายนอกอาจจะดูไม่ค่อยสวยนะแต่ว่านี่หัวหัวก็ โอเคนะครับยังดีนะครับผม เสียงดีครับผมการันตีว่าเสียงดีของแท้ครับชัว ชัวเป็นรุ่นอ่า แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับตัวนี้นะครับใช่ไหมอ่าใช่ครับผม แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ชัวแท้ครับอ่าขายเจ็ดร้อยบาทครับตัวนี้เจ็ดร้อยบาทนี่ของกระเป๋า นี่กระเป๋านี่ครับผม เจ็ดร้อยบาทนะครับ ไม่ ตัวนี้ เอ็น พี อี นะครับ เอ็น พี อี นะครับ เสียงดีครับใสกิ๊กเช่นเดียวกันนะครับนี่สภาพสวยนะครับตัวนี้นะครับ นะครับสภาพสวยนะครับ เอ็น พี อี หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นชัวเป็นก๊อปนะครับงานก๊อปนะครับงานเกรดนะครับตัวนี้ เอส เอ็ม ห้าแปด นะครับ เอส เอ็ม ห้าแปด ครับพี่น้องนะครับ สภาพดีนะครับนี่ นะครับ นะครับนี่มี เอส เอ็ม ห้าแปด มีสองตัวนะครับนี่ไว้ก็ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ เสียงดีทั้งหมดเลยเสียงดีครับเสียงดีทุกตัวนะครับเอา อ่าชัว เอส เอ็ม ห้าแปด ขายตัวละ ตัวละสองร้อยบาทเอาตัวละสองร้อยบาทครับเอา เอ็น พี อี ก็สองร้อยบาทนะ ตัวละสองร้อยนะครับพี่น้องเสียงดีครับสภาพสวยนะครับนี่ ไม้สายตัวละสองร้อยบาทเลยนะครับ แอมประกอบโอ้ ใหญ่มากนะครับตัวนี้กล่องใหญ่นะครับพี่น้องนี่ใส่ในนะครับ ตัวน้องพี่น้องตัวนี้นะฮะ มีตำหนินะครับก็คือเสียงมันออกซ่าๆแหบๆนะ แต่เสียงดังปกตินะครับชุดป้องกันลำโพงอะไรมีครบคาปาสีลูกนะครับหม้อลูกใหญ่ๆนะครับหนักนะครับ เอา ผมขายราคา หนึ่งพัน บาทนะพี่น้องนะ หนึ่งพัน บาทนะ พี่น้องเอาไปเช็คเอาครับสายช่างนะครับสายช่างเอาไปเช็คดังปกติครับแต่ว่า เสียงมันไม่ค่อยเพราะนะมันออกแบบเสียงแหบๆยังไงไม่รู้นะ นะครับผมก็ไม่ใช่ช่างนะครับแต่ว่า เปิดให้มันดัง ให้รู้ว่าใช้งานได้ก็ พอใช้งานเป็นก็โอเคนะครับแต่ตอนนี้ก็บอกตาม ตำหนิก็คือตามที่บอกนะครับเสียงมันออกแหบๆซ่าๆนะ นะครับก็ขาย หนึ่งพัน บาทครับพี่น้องมีฝาปิดนะครับฝาอยู่นู่นนะครับนู่นนู่นนะครับ เอา แล้วก็ มาดูแอมประกอบอีกตัวหนึ่งนะครับแอมประกอบตัวนี้ก็กล่องใหญ่พอสมควรนะนี่ หนักครับตัวนี้หนักมากเดี๋ยวมาดูไส้ในนะครับมาดูไส้ในนะครับ นี่นะครับพี่น้องไส้สวยมากครับนี่นะครับ หม้อลูกเบลเลอร์ครับหนักครับตัวนี้หนักหนักครับยกยกแทบไม่ขึ้นนะหนักมากนะครับ ขับสิบแปดนิ้วข้างละสองสบายๆเลยครับผมนะครับเดี๋ยวปิดพัดลมก่อนเนาะโอ้เสียงดังมาก อ๋อตัวนี้ก็ภาคขยายเป็นวงจร คลาส เอ บี นะครับเขาว่าเป็นคลาส เอ บี ใช่ไหมน่าจะใช่นะนี่นะครับ นี่ยี่ห้อนี้ครับพี่น้องครับนี่มองเห็นไหมครับนี่ นี่นะครับ ของดีเลยครับนี่นะครับ ที อาร์ ข้างละ ยี่สิบสี่ตัวนะครับสิบสองคู่นะครับ ที อาร์ ข้างละสิบสองคู่นะครับ นะครับนี่ นะครับสวยๆนะครับข้างใน ด้านหน้าก็สวยนะครับนะครับด้านหน้าก็สวยนะครับด้านหลังก็จะมี speakon มีแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับครบนะครับ เสียบได้เลยนะครับด้านหลังนะครับสวยนะครับพัดลมสี่ตัวนะครับพี่น้องครับ คาปาหกลูกนะครับชุดป้องกันลำโพงนะครับอะไรดีเลยนะทำงานปกติทุกอย่างนะครับ ตัวนี้นะราคาพิเศษไปเลยนะครับราคาพิเศษนะ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ สี่พัน เก้าร้อย บาทนะครับ พี่น้องดูชัดๆนะครับ นี่ใส่แน่นๆนะครับหนักๆเลยนะครับ ดูด้านหน้านะครับสวยๆนะครับนี่ นะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เอามาดู ชุด นี่นะครับตัวนี้ หลายท่านอาจจะพลาดคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วผมลงไปตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับมาอีกแล้วนะครับ feedback ใช้ไม้ได้สี่ตัวนะครับตัวนี้โอ้โหสภาพสวยเลยนะครับพี่น้องของใหม่น่าจะอยู่ เกือบ ห้าพัน บาทนะ สี่พัน กว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิดนะตัวนี้สภาพเกือบมือหนึ่งเลยนะครับใหม่มากนะครับใหม่มากนะครับ เป็น feedback นะครับป้องกันไมค์หอนนะ พี่น้องท่านใดที่จัดการไมค์ไม่ค่อยได้ก็ตัวนี้ครับช่วยท่านได้นะครับ อ่ะใช้ไมค์ได้สี่ตัวครับพี่น้องนี่ นะครับสวยๆนะครับสภาพเกือบมือหนึ่งนะครับ เอาตัวนี้ขายนะครับขาย สองพันสามร้อย บาทนะครับ สองพัน สามร้อย บาทเหมือนได้ใหม่ครับพี่น้องเหมือนได้ของใหม่นะครับ สองพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ตัวล่างก็จะเป็นตัว boost เสียงนะครับของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ boost เสียงนะครับปรับสัญญาณเสียงนะครับไม่ไม่ใช่ cross นะครับพี่น้องไม่ใช่ cross นะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าบางคนคิดว่าเป็น cross นะไม่ใช่นะครับเป็นตัว boost เสียงนะครับคือปรับ ให้เสียงมันใสขึ้นนะครับให้เบสมันหนักขึ้นนะครับ กลางแหลมชัดๆใสๆพุ่งๆนะครับก็ นี่ใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ เสียงดีใช้แล้วเสียงดีนะครับ เอาตัวนี้ขาย หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ นะครับสภาพสวยๆนะครับ นะครับนี่ ตัวล่างนะครับก็จะเป็นโอ้แอมแบรนด์นอกนะครับตัวนี้ของ คิว เอส ซี นะครับของแท้ อเมริกานะครับของ ยู เอส เอ นะครับ คิว เอส ซี เป็นรุ่นสามศูนย์สองสองนะครับตัวนี้สภาพสวยๆนะครับพี่น้องนะครับสวยๆครับเดิมๆใช้งานปกตินะครับนี่สวยๆเลยนะครับพี่น้องครับ อันดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังนะครับนี่ นะครับ เป็นของแท้ ยู เอส เอ นะครับพี่น้องครับ นะครับนี่ สภาพสวยนะครับสภาพสวยเลยนะครับ อ่า คิว เอส ซี นะครับ คิว เอส ซี นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน ห้าร้อย บาทครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นสี่พัน ห้าร้อย บาทนะครับ ตัวล่างครับ พี เอ หกร้อยนะครับ พี เอ หกร้อยนะครับเครื่องเดิมๆนะครับของ เอ็น ที เอส นะครับ พี เอ หกร้อยนะครับเอา สามพัน บาทถ้วนนะครับ สามพัน บาทถ้วนนะครับพี่น้องนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เอาดูกล่อง rack หน่อยนึงนะครับผม rack เอ เจ นะครับ rack เอ บี เอส นะครับเป็นของ เอ เจ นะครับค่ายนี้นะครับ ตัวนี้ หก ยู นะครับ หก ยู ลึก สิบเจ็ด นิ้วนะครับ หก ยู ลึก สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เอาขาย สองพัน บาทถ้วนนะครับ สองพัน บาทถ้วนนะครับ อ่ะพี่น้องท่านใดที่สนใจ นะครับสินค้าก็ ตัวไหนก็สอบถามเข้ามานะครับผม ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้เลยนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยครับ เอาครับมาดู ชุดสายนะครับชุดสายก็จะเป็น พวกสายเต็นท์นะครับสายหลักไฟเต็นท์นะครับไฟหลักไฟเต็นท์ประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับก็ ขออนุญาตขายรวมนะครับขออนุญาตขายรวมเลยนะครับก็ มีทั้งสั้นทั้งยาวนะครับทั้งสั้นทั้งยาวก็ผมไม่รู้ว่ายาวเท่าไหร่นะ ก็ ก็จะยาวบ้างสั้นบ้างนะครับ กล่องนี้นะครับกล่องนี้ก็มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเส้นนะนะครับ กล่องนี้มีสิบสามเส้นนะครับพี่น้องนะครับ สิบสามเส้นนะครับ สิบสามเส้นนะครับ ก็มีทั้งยาวทั้งสั้นนะครับทั้งยาวทั้งสั้น ขายรวมเลยกองนี้ขายรวมนะครับขายรวม ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับขอ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท นะครับ กองนี้นะครับนี่ทั้งหมดเลยนะครับ ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับอ่ะแยกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ก็จะยาวหน่อยนะอาจจะยาวอยู่ประมาณสามสิบ สามสิบเมตรนะไม่ต่ำกว่านี้นะครับสามสิบ สี่สิบนะครับผมว่าเนี่ยครับ ตัวนี้น่าจะเป็นไฟหลักนะนะครับ หัววีหน้านะครับนี่ นะครับ หัววีหน้านะครับ มีกี่หัวนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า สี่ห้าหก หกหัวนะ นะครับหกหัวนะครับหกหรือเจ็ดนี่แหละหกหัวนะครับ อ่ะตัวนี้ขายห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะ ตัวนี้น่าจะยาวอยู่ครับน่าน่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบเมตรนะนะครับนะครับ ตัวนี้พร้อมหัวไปใช้เลยนะครับก็พี่น้องเอาไปต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เช็คนะครับเพราะว่า อาจจะมีสายรั่วสายอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเนาะไม่ได้ดูนะครับสายพวกนี้อาจจะมีรั่วมีชำรุดได้เนาะรถเหยียบรถอะไรนะครับ ต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะครับก็ กองนี้ขายห้าร้อยนะครับกองกองใหญ่นะครับ กองใหญ่ขายห้าร้อยนะครับส่วนทั้งหมดกองนี้ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่น้องนะครับ ตามนี้ครับผม อ่ะครับมาดูสาย สายไฟนะครับสายไฟของนอกนะครับตัวนี้นะครับก็ทำสายลำโพงได้นะครับทำสายลำโพงได้นะครับ อ่าหนึ่งหนึ่งเส้นเนี่ยหนึ่ง สายหนึ่งเส้นเนี่ยก็จะมีอยู่สิบสอง สิบสองคอนะครับพี่น้องนะครับก็มีหมายเลขกำกับนะครับ นะครับ มีหมายเลขกำกับทุกเส้นนะครับ นะเป็นทองแดงอย่างดีครับพี่น้องครับ นะครับ นะครับ เบอร์ เบอร์ใหญ่นะครับเบอร์ สองจุดห้า นะครับพี่น้องครับนะครับเบอร์เบอร์ สองจุดห้า นะครับนี่นะครับ ทำสายลำโพงได้เลยนะครับ หนึ่งหนึ่งเส้นเนี่ยมีสิบสองคอนะครับมีสิบสองเส้น ก็ทำได้ เท่ากับทำสายลำโพงได้หกเส้นเลยนะครับหนึ่ง หนึ่งเส้นใหญ่เนี่ยครับทำสายลำโพงได้หกเส้นเลยนะครับ เบอร์ สองจุดห้า นะครับเบอร์ใหญ่นะครับ สองจุดห้า นะครับ อ่ะตัวนี้ม้วนนี้นะครับม้วนนี้ยาว สิบสองเมตรนะครับประมาณ สิบสอง สิบสาม เมตรนี่แหละประมาณสิบสองเมตรนะครับ ก็อ่ะตัวนี้ หนึ่งพัน บาทครับพี่น้องนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ พี่น้องเอาไปทำสายลำโพงได้หกเส้นเลยนะครับ อ่ะเส้นนี้ขาย หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนเส้นนี้ม้วนนี้นะครับ ม้วนนี้อ่าสิบห้าเมตรนะครับสิบห้าเมตรนะครับ สิบห้าเมตรขาย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพัน สองร้อย บาทครับอ่ะ หนึ่งพัน กับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผม เอาครับมาดู อ่า หม้อเพิ่มไฟนะครับหม้อเพิ่มไฟ ตัวนี้เป็นอัตโนมัตินะครับพี่น้องเป็นอัตโนมัตินะครับ นะครับเป็นหม้ออัตโนมัตินะครับ ยี่ห้อนี้ครับผม เค พี เอส นะครับ K Power Supply นะครับ เป็น Automatic นะครับ Stabilizer นะครับ Automatic Stabilizer นะครับ อันนี้คือเวลาเราใช้งานก็คือเราเปิดเบรกเกอร์ขึ้นไปครับ ถ้าไฟมันจะวิ่งเข้ามานะครับถ้าไฟตกกรณีไฟตกไฟเกินนะครับ เครื่องปรับแรงดันตัวนี้ก็จะทำไฟให้เราอยู่ที่สองร้อยยี่สิบนะครับ ไม่ขาดไม่เกินนะครับไม่ขาดไม่เกินนะครับ ก็เป็นเครื่องปรับ อัตโนมัตินะครับ หม้อไฟอัตโนมัตินะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีชุดอ่ะไฟ ต่อชุดไฟอยู่ตรงนี้นะครับนี่ต้อง ต้องเปิดฝาออกมานะครับพี่น้องนะครับ มีไฟเข้าไฟออกปกติเหมือนสเต็ปเหมือนอ่าหม้อไฟทั่วไปนะครับมีไฟเข้าขาเข้าขาออกนะครับปกตินะครับ อ่ะกล่อง กล่อง กล่องหม้อดึงไฟตัวนี้นะครับนี่ ใช้งานปกตินะครับพี่น้องก็จะมีสนิมบ้างนะ แต่ข้างในนี่ สภาพดีนะครับข้างในสภาพดีนะครับ อ่ะตัวนี้ขายนะครับราคาพิเศษนะครับราคาพิเศษเลยนะครับ เอา เอา สี่พันเก้าร้อย บาทพอนะครับ สี่พัน เก้าร้อย บาทนะพี่น้องคุ้มมากนะครับนี่ เป็นหม้อไฟ อ่าอัตโนมัตินะครับหม้อไฟอัตโนมัติครับพี่น้องครับ เราไม่ต้องปรับนะครับก็เปิดปุ๊บ ก็ หม้อทำการอัตโนมัติดึงให้เลยนะครับก็ไฟตกไฟเกินก็จะทำให้เราอยู่ที่สองร้อยยี่สิบนะครับ ครับช่วย save ป้องกันอุปกรณ์เครื่องเสียงของเรานะครับผมนะครับตัวนี้ สี่พันเก้าร้อย บาทครับผม ครับมาดูเครื่องปั่นไฟนะครับเบนซินนะครับเบนซินนะครับเครื่อง เก้าพัน วัตต์นะครับเครื่อง เก้าพัน วัตต์ครับพี่น้องนะครับ สภาพโดยรวมสภาพดีสภาพสวยนะครับ นะครับ ก็ อ่ะสิบ สิบแปดแรงนะครับอ่ะเครื่องสิบแปดแรงนะครับ กำลังวัตต์นะครับสเปคที่ เก้าจุดศูนย์ นะครับ เค วี เอ นะครับ เก้าจุดศูนย์ เค วี เอ นะครับ เป็นเครื่องเบนซินครับพี่น้องครับเบนซินนะครับ สภาพ โดยรวมสภาพดีนะครับสภาพดีเครื่องใช้งานปกตินะครับไม่มีสะดุดนะครับไม่มีสะดุดนะครับ นะครับก็ ตำหนิคือแบต แบตไม่เก็บไฟนะครับแบตไม่เก็บไฟนะครับก็เป็นระบบสตาร์ทกุญแจนะครับ แต่แบตตอนนี้แบตไฟหมดแล้วนะครับก็ สตาร์ทโดยการดึงนะครับดึงนะครับดึงได้นะครับ ดึงตัวนี้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับก็พี่น้อง ก็สามารถซื้อแบตมาเปลี่ยนได้ครับลูกละ สองถึงสามร้อย ประมาณนี้นะครับ สภาพโดยรวมนะครับสภาพปกติดีนะครับสวยนะครับ เบนซินนะครับอ่ะเครื่อง ใช้งานปกตินะครับนี่นะครับพี่น้อง เครื่อง ประมาณ เก้าพัน วัตต์นะครับ ก็รถไฮเล็กนะครับสบายนะครับรถไฮเล็กนะครับ ใช้งานเชื่อมก็ได้นะครับงานเชื่อมนะครับอ่ะตัวนี้ขายนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม ครับมาดูตู้ ตู้เสียงกลางนะครับตู้แขวนสิบสองนิ้วนะครับ นะครับตะแกรงปั๊มสวยๆครับพี่น้องครับนี่นะครับ ตะแกรงปั๊มสวยๆนะครับเป็นชุดแขวนโรงงานนะครับชุดแขวนโรงงานนะครับ นะครับนี่นะครับ ชุดแขวนโรงงานนะครับ มือจับนะครับมือจับ ตู้สวยนะครับแต่ว่ามีแค่สีที่มันถลอกเนาะนะครับ มีพวกสีที่มัน มีคราบฝุ่นคราบถลอกนะครับ ด้านหลังจะเป็นเพจหลบฝนนะครับเพจหลบฝนถ้าเราแขวนมันก็จะ คว่ำลงมานะครับ นะครับ แขวนสามจุดนะครับแบบนี้นะครับพี่น้องนะครับ นะครับ มีเข้ามา แปดใบนะครับแปดใบตู้เปล่านะครับพี่น้องนี่ นี่นะฝุ่นนะครับนี่นะครับไม่ได้เช็ดนะครับนี่ ตู้สภาพดีครับไม่ไม่ผุไม่บวมนะครับไม่ผุไม่บวมนะครับข้างในประมาณนี้นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับผมนะครับ ตู้แปดใบนะครับแปดใบนะครับ มีชุดชุดเฟรมนะครับชุดเฟรมให้ สองชุดนะครับชุดละสี่ใบนะครับชุดละสี่ใบนะครับ อ่ะขายใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับไใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ซื้อสี่ใบก็จะได้เฟรมไปหนึ่งตัวนะครับ สี่ใบจะได้เฟรมไปหนึ่งตัวนะครับ ตู้เปล่าสิบสองนิ้วนะครับนี่ สวยๆนะครับพี่น้องนะครับตะแกรงปั๊มนะครับนี่ ตะแกรงปั๊มสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผมมีแปดใบครับ อ่ะครับมาดู หัวแจ็คนะครับหัวแจ็คนะครับ ของลีดนะครับนี่นะครับลีดนะครับพี่น้องนะครับของลีด ดังดีนะครับนี่ นะครับ ของลีดนะครับหัวลีดนะครับ แล้วก็เป็นหัวโฟนแบบนี้นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับมี เอ็กซ์ แอล อาร์ มีสิบสี่ตัวนะครับสิบสี่ตัวนะครับ โฟนมีหกตัวนะครับก็ ทั้งหมดยี่สิบตัวนะครับยี่สิบตัวนะครับ ยี่สิบตัวขายสองร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่น้อง สองร้อยห้าสิบบาทหัวลีดนะครับนี่อย่างดีนะครับพี่น้องครับ ยี่สิบตัวขายสองร้อยห้าสิบบาทครับ ครับมาดูตู้ สิบแปดนิ้วนะครับตู้เปล่า เป็นตู้หน้าเปิดแบบนี้นะครับนี่นะครับ มีสองใบครับพี่น้องครับสองใบนะครับก็ มีมือจับนะครับมือจับนะครับ นะครับด้านหลังนะครับมาดูด้านหลังนะครับ มีเพจนะครับเป็นสีระเบิดอย่างดีขอบเหล็กนะครับพี่น้องครับขอบเหล็กนะครับ นะครับ มีสองใบนะครับสองใบ นะครับตู้เปล่านะครับมีตะแกรงให้แบบนี้นะครับนี่ ตะแกรงเป็นตะแกรงเหล็กธรรมดาเหล็กฉีกแบบนี้นะครับ นะครับตู้ ไม้อัดแท้นะครับ อ่ะสิบแปดนิ้วนะครับสิบแปดนิ้วนะครับตู้ไม้อัดยี่สิบมิลนะครับ สองใบนะครับขายใบละนะครับขายใบละ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับ มีสองใบครับนะใบละหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ เอาครับมาดูตู้ เสียงกลางสิบสองนิ้วนะครับนี่นะครับก็ หน้าตาแบบนี้นะครับนี่ มีตะแกรงให้นะครับแบบนี้นะครับนี่ สิบสองนิ้วนะครับพี่น้องครับตู้ สภาพดีครับไม่ผุนะไม่มีผุไม่มีบวมนะครับ นี่คือฝุ่นล้วนๆนะครับไม่ได้เช็ดเลยนะครับ สิบสองนิ้วครับนี่ครับ สองคูณหนึ่งนะครับสองคูณหนึ่งไม่อัดแท้นะครับไม่อัดแท้ขอบเหล็กนะครับขอบเหล็ก ครับขอบเหล็กอย่างดีนะครับ มีปากเสียงแหลมให้นะครับแบบนี้ครับพี่น้องครับใส่เข้าไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ปากเสียงแหลมนะครับนี่ ใส่แหลมคอมได้เลยครับนี่นะครับ ตะแกรงมีครบนะครับตะแกรงมีครบนะครับ นะครับ สิบสองนิ้วนะครับนี่ตู้เปล่า ตู้เป็นทรงนี้นะครับนี่เป็นทรงแบบนี้นะครับ นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่นะครับมีสเปคคอนแบบนี้ให้เลยนะครับพี่น้องนะครับ เอาขายใบละนะครับใบละ เอาใบละแปดร้อยบาทนะครับใบละแปดร้อยบาทครับพี่น้องนะครับ ครับมีสองใบนะครับใบละแปดร้อยบาทครับ อ่ะเสียงแหลมเจ็ดห้าศูนย์นะครับ P Audio นะครับอ่า เป็นรุ่น P Audio รุ่น ดี เจ็ด ห้าศูนย์นะครับพี่น้องครับอ่ะมีสองตัวนะครับสองตัวนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะ ไม่รู้ไว้แท้หรือไว้เทียมนะไม่ได้แกะเลยนะครับนี่ นะครับ ก็ ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่น้องอ่ะ ใช้งานได้ปกตินะครับตัวละ หนึ่งพัน บาท มีสองตัวนะครับมีสองตัวนะครับผม ครับมาต่อที่กล่องแหลกนะครับกล่องแหลกตัวนี้น่าจะประมาณ สาม ยู ครึ่งนะครับนี่ สาม ยู ครึ่งนะประมาณนี้นะครับนี่ สาม ยู ครึ่งถึง สี่ ยู นะ ก็ มือจับเขาจะอยู่ด้านบนนะครับแหลกตัวนี้แปลกมากเลยนะครับงงนะครับ นะครับพี่น้องนะครับ ก็ลึกประมาณสิบเจ็ดนิ้วนะครับลึกสิบเจ็ดนิ้วนะครับก็ ครับน่าจะ สาม ยู นะ สาม ยู ครึ่งครึ่งนะครับ ครับ อ่ะ ราคาพิเศษเลย แปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาทนะ แปดร้อยบาทนะครับพี่น้องนะครับ rack มีหูมีตัวล็อกครบนะครับครบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะ นี่วินเคสนะครับนี่ ครับ rack อย่างดีนะครับนี่ ก็ ตัวนี้ แปด ยู นะครับ แปด ยู ลึก น่าจะสิบหกนิ้วนะครับ แปด ยู ลึกสิบหกนะครับใส่แอมใส่เครื่องปรุงได้นะครับพี่น้องนะครับ อ่ะตัวนี้ขายนะครับ ก็จะออกสีโทนโทนเขียวๆนะเขียวๆ เขาเรียกเขียวอะไรแบบนี้เขียวขี้หมาใช่ไหม เขียวเทาๆนะครับออกเขียวเทาๆหน่อยนะครับ ครับตัวนี้อ่า ตัวนี้ขาย หนึ่งพันแปดร้อยบาทอ่ะหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยบาทครับอ่ะ หนึ่งพันแปดร้อยครับตัวนี้แปดร้อยนะครับพี่น้อง เลือกเอาครับผม